นวัตกรรมเครื่องล้างผักและผลไม้ด้วยเซลล์โฟโตอิเล็กโตรคาตาไลติกสำหรับกำจัดสารปนเปื้อนต่างๆ ที่ก่อให้เกิดโรค ในปัจจุบันภาคอุตสาหกรรมให้ความสนใจในการพัฒนานวัตกรรมเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพและอาหารให้สะอาดปลอดภัยจากการปนเปื้อนสารต่างๆ ถึงแม้จะมีหลากหลายวิธีเพื่อลดการปนเปื้อนดังกล่าว แต่ก็ยังเป็นวิธีที่มีหลายขั้นตอน และใช้เวลานาน รวมถึงยังไม่สามารถกำจัดสารเคมีอันตรายที่ตกค้างอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากพอ นอกจากนี้ผักผลไม้ตัดแต่งยังเกิดสารสีน้ำตาลทำให้ผักผลไม้ดูไม่น่ารับประทาน ดังนั้น คณะผู้วิจัยจึงได้ศึกษาและพัฒนาเซลล์เคมีไฟฟ้าที่ใช้หลักการโฟโตอิเล็กโตรคาตาไลติก ตั้งแต่การเตรียมขั้วไฟฟ้า โดยการนำกระจก FTO มาจุ่มเคลือบสารกึ่งตัวนำทังสเตนออกไซด์บิสมัทวานาเดต จากนั้นนำไปเผาที่อุณหภูมิสูง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเกิดปฏิกิริยา และออกแบบเซลล์ต้นแบบเครื่องล้างผัก โดยประยุกต์ใช้ขั้วไฟฟ้าที่พัฒนาขึ้น ให้สามารถใช้งานได้สะดวก กระทัดรัด และมีประสิทธิภาพในการกำจัดสารปนเปื้อนในผักผลไม้ โดยมีหลักการทำงานคือ ใส่ผักผลไม้ลงในภาชนะตรงกลางที่ล้อมรอบด้วยขั้วไฟฟ้าแอโนดและแคโทด ซึ่งที่ขั้วไฟฟ้าแอโนดที่ถูกเร่งปฏิกิริยาด้วยศักย์ไฟฟ้าและแสง ทำให้เกิดอนุมูลไฮดรอกซิลเรดิคัลที่มีประสิทธิภาพสูงในการกำจัดสารปนเปื้อนในผักผลไม้ ทั้งยาฆ่าแมลง เชื้อจุลินทรีย์ และสามารถยับยั้งการเกิดสารสีน้ำตาลของผักผลไม้ตัดแต่งในเวลาเดียวกัน ประกอบกับการออกแบบระบบ ทั้งการวางตำแหน่งขั้วไฟฟ้า ทิศทางการไหลของน้ำผ่านผิวหน้าขั้วไฟฟ้าและผักผลไม้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการกำจัดสารปนเปื้อนได้มากยิ่งขึ้น จากผลการทดลองพบว่าในระยะเวลาเพียง 10 นาที สามารถกำจัดเชื้ออีโคไลและเชื้อจุลินทรีย์รวมได้ถึง 90% และ 99% ตามลำดับ อีกทั้งการทดสอบกำจัดยาฆ่าแมลงในผัก โดยใช้ถั่วฝักยาวเป็นตัวแทนในการศึกษา พบว่าสามารถกำจัดยาฆ่าแมลงได้ถึง 80% และได้เปรียบเทียบประสิทธิภาพการกำจัดยาฆ่าแมลงกับเครื่องล้างผักที่วางขายตามท้องตลาด พบว่าเครื่องล้างผักผลไม้ด้วยเซลล์โฟโตอิเล็กโตรคาตาไลติก มีประสิทธิภาพในการกำจัดที่สูงมากกว่า และนอกจากนี้ยังช่วยชะลอและยับยั้งการเกิดสารสีน้ำตาลบนผิวผลไม้ตัดแต่ง เช่น แอปเปิล กระท้อน และมะพร้าวได้เป็นอย่างดี เราสามารถพัฒนานวัตกรรมเครื่องล้างผักและผลไม้ โดยประยุกต์ใช้จากเทคโนโลยีเซลล์โฟโตอิเล็กโตรคาตาไลติก ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่มีความสะดวก รวดเร็ว มีประสิทธิภาพสูง ราคาประหยัด สะอาด ปลอดภัย และช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้บริโภคได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญนวัตกรรมนี้ยังได้รับการสนับสนุนทั้งทุนวิจัย และทีมวิศวกร จากบริษัทอีเกิลดรีมจำกัด ช่วยในการออกแบบและพัฒนานวัตกรรมสำหรับผลิตในเชิงพาณิชย์ต่อไปค่ะ